ชาวไตเขตเวียงเงินแต่โบราณเรียกขานเจ้าผู้ครองเมืองของตนว่าเจ้าฟ้าเรียกภรรยาของเจ้าฟ้าว่าเจ้านางเรียกลูกชายของเจ้าฟ้าว่าเจ้าอ่อนเรียกลูกสาวของเจ้าฟ้าว่าเจ้านางอ่อนและเรียกเวียงวังอันเป็นที่อยู่ของเจ้าฟ้าว่าหอคำ สมัยนั้นเจ้าฟ้ากับเจ้านางเวียงเงินมีลูกชายสองคน คนโตชื่อเจ้าอ่อนฟ้าคำส่วนลูกชายคนเล็กชื่อเจ้าอ่อนฟ้าแสง เจ้าอ่อนทั้งสองอายุห่างกัน2 ปีเจ้าฟ้าเวียงเงินและเจ้านางเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองของตัวเองอย่างดีภายในหอคำที่โอ่โถงกว้างขวางอาหารการกินเสื้อผ้าอาภรณ์จัดหาให้ล้วนแต่ของดีๆซึ่งลูกของชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปไม่อาจจะเทียบเท่าได้เลย เวลาที่เจ้าอ่อนทั้งสองตามเจ้าฟ้าเจ้านางผู้เป็นบิดามารดาไปที่ใดประชาชนพลเมืองก็จะพากันมองดูด้วยความรักความชื่นชมเคารพยกย่อง โดยเฉพาะเจ้าอ่อนฟ้าแสงผู้เป็นลูกคนเล็กนั้นหน้าตาช่างน่ารักผิวพรรณขาวเหลืองผุดผ่องเป็นที่ต้องตาต้องใจของทุกๆคนที่พบเห็นผู้คนที่ได้พบเห็นต่างพูดชื่นชมกันเสมอว่า คอยดูนะคอยดูเจ้าอ่อนฟ้าแสงนี้ถ้าโตเป็นหนุ่มเมื่อไรจะมีรูปร่างงดงามหล่อเหลาประดุจดังเทพพยดาและอีกหลายคนก็เยินยอว่า ใช่ต่อไปเจ้าอ่อนฟ้าแสงจะได้เป็นเจ้าฟ้าผู้มากมีบุญของเวียงเงินเฮา ผู้คนพลเมืองต่างพากันคาดหวังแต่แล้วครั้นพอเจ้าอ่อนฟ้าแสงอายุได้15 ปีเต็ม เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดคาดฝันก็บังเกิดขึ้นนั่นคือหลังจากงานพิธีกันต่อเจ้าฟ้าเจ้านางประจำปีเสร็จสิ้นไปได้เพียงไม่กี่วัน จู่ๆเจ้าอ่อนฟ้าแสงก็ล้มป่วยเป็นไข้ตัวร้อนรุ่มราวกับไฟเจ้าฟ้าเจ้านางผู้เป็นบิดามารดาพยายามดูแลรักษาพยาบาลอย่างสุดความสามารถแต่อาการไข้นั้นก็ไม่ทุเลาลงเลย มีแต่ทรุดลงทรุดลงเจ้าฟ้าเจ้านางและหมู่ญาติทั้งปวงต่างพากันวิตกกังวลเป็นห่วงเป็นใยไม่สบายใจ หลังจากล้มป่วยมาได้4 วันจนกระทั่งตอนเย็นวันที่5เจ้าอ่อนฟ้าแสงจำได้ว่าเย็นวันนั้นภายในร่างกายของตัวเองร้อนรุ่มจนแทบจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาหิวน้ำแทบจะขาดใจจึงค่อยๆเอ่ยปากขอน้ำจากเจ้านางผู้เป็นมารดาที่นั่งเหงาหน้าตาหม่นหมองอยู่ข้างๆด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาคล้ายเสียงกระซิบว่า น้ำ น้ำ มารดาก็ช้อนหัวป้อนให้ครั้นจิบน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็นอนนิ่งลงไปอย่างเดิมอีกได้ยินเสียงมารดาร้องเรียกแต่ไม่มีแรงลืมตาขึ้นพูดตอบขึ้นมองดูความรู้สึกขณะนั้นอ่อนแรง แสงสว่างในดวงใจ รีลงรีลงคล้ายตะเกียงหมดน้ำมันวูบวับดับแสงไปมีแต่ความมืดมน แต่ไม่นานเลยเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นความรู้สึกก็กลับคืนขึ้นมาอีก คราวนี้รู้สึกว่าตัวเองที่เคยหนักอึ้งร้อนรุ่มด้วยพิษไข้มานานหลายวันอาการนั้นได้เหือดหายไปจนหมดสิ้น มีอาการตัวเบาจิตใจก็เบาปลอดโปร่งฟื้นขึ้นมาใหม่ เห็นเจ้านางผู้เป็นมารดาและพี่เลี้ยงซึ่งเป็นคนคอยรับใช้นั่งพูดคุยกันอยู่ด้วยสีหน้าท่าทางวิตกกังวล ท่าทางลูกของฉันไม่ดีเลยวันนี้เจ้าฟ้าไปธุระข้างนอกก็ยังไม่กลับมาเสียทีใกล้ค่ำมากแล้ว เจ้านางผู้เป็นมารดาเอ่ยขึ้น เจ้าอ่อนฟ้าแสงซึ่งยืนอยู่ข้างๆได้ยินก็พูดบอกว่า แม่ลูกอยู่นี่ลูกหายแล้วลูกลุกได้แล้ว พูดพลางนั่งลงเอื้อมมือไปเขย่าแขนผู้เป็นมารดาแต่ก็น่าพิศวงเจ้านางผู้เป็นมารดาคล้ายไม่ได้ยินและไม่หันมามองเลย ดวงตาของท่านจับจ้องอยู่แต่ร่างอีกร่างหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่บนที่นอนเบื้องหน้าเจ้าอ่อนฟ้าแสงบังเกิดความรู้สึกฉงนสนเท่ เพราะทันทีที่ได้สังเกตเห็นก็รู้ได้ว่าร่างอีกร่างหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่นั้นก็คือร่างของตัวเขาเอง เจ้านางผู้เป็นมารดาของเขาเอื้อมมือไปลูบจับที่ขาที่เท้า แล้วทันใดท่านก็อุทานร้องเสียงหลงด้วยความตกใจสุดขีดว่า คุณพระช่วย ลูกฉันสิ้นใจแล้วพูดได้เพียงเท่านั้นก็ซบหน้าลงบนอกของเขา แล้วร่ำไห้อยู่เป็นเวลานาน ขณะนั้นเจ้าฟ้าผู้เป็นบิดาและเจ้าอ่อนฟ้าคำพี่ชายวัย17 ปีก็ถลันเข้ามา ทุกคนรุมล้อมดูร่างที่นอนนิ่งไม่กระดุกกระดิกด้วยความตื่นตระหนกกันไปทั้งสิ้นไม่มีใครสนใจมองดูอีกร่างหนึ่งของเจ้าอ่อนฟ้าแสงที่ยืนอยู่ข้างๆในบริเวณนั้นเลย ทั้งๆที่ก็อยู่ในห้องเดียวกันไม่ไกลกัน ทุกๆคนทำท่าทางคล้ายกับมองไม่เห็นแม้เจ้าอ่อนฟ้าแสงจะพยายามเรียกพยายามพูดด้วยแต่ก็ไม่มีใครพูดด้วยไม่มีใครสนใจทั้งสิ้นทุกคนในห้องนั้นพากันพูดว่าเจ้าอ่อนฟ้าแสงตายเสียแล้วข้างนอกห้องภายในหอคำก็มีคนหลั่งไหลกันขึ้นมาคนแล้วคนเล่ามีแต่คนกระซิบพูดบอกกันและกันว่า เจ้าอ่อนฟ้าแสงตายแล้ว เจ้าอ่อนฟ้าแสงตายแล้ว น่าสงสารเหลือเกินอายุเพียง15 ปีเท่านั้นไม่น่ามาด่วนตายจากไปเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าอ่อนฟ้าแสงอีกคนหนึ่งยังคงยืนอยู่นั่งอยู่เดินอยู่ใกล้ๆกับพวกเขานั่นเองไม่ได้หายไปไหนเลย คืนนั้นมีพิธีงานศพอย่างรีบเร่งเอาร่างอีกร่างหนึ่งที่ไม่หายใจแล้วใส่ในโลงประดับประดาตกแต่งอย่างงดงามนิมนต์พระมา4 รูปทำการสวดมนต์จัดพิธีทำบุญทุกๆเช้ากลางวันและตอนเย็นเจ้านางมารดาจะให้พี่เลี้ยงจัดอาหารมาวางข้างโลงและเคาะโลงพูดบอกทั้งน้ำตาว่า ลูกเอ๋ยลูกแม่ มากินข้าวนะลูกนะ เจ้าอ่อนฟ้าแสงก็เห็นก็ได้ยินทุกอย่างเขาไม่ได้กินข้าวแต่รู้สึกอิ่มทั้งที่ไม่ได้ตักหยิบมากินแต่อย่างใด ตั้งศพอยู่นาน7 วันก็เคลื่อนย้ายศพไปเผาที่ป่าเฮวเจ้าฟ้าใกล้วัดจองหลงเวียงเงินมีผู้คนในเวียงเงินนับพันมาร่วมพิธีเนืองแน่นครั้นเผาจนมอดไหม้เปลวไฟลุกท่วมแล้วผู้คนเหล่านั้นก็ต่างพากันกลับบ้านไปเจ้าอ่อนฟ้าแสงก็ไม่ได้ไปไหนยืนอยู่ข้างๆเจ้านางผู้เป็นมารดาตลอดเวลาจนกระทั่งใกล้มืดค่ำลง เจ้าฟ้าเจ้านางผู้เป็นบิดามารดาก็พากันเดินออกจากป่าเฮวอันเป็นสถานเผาศพไปโดยไม่ได้หันมามองไม่ได้หันมาชวนเจ้าอ่อนแสงที่ยืนเหงาอยู่ข้างๆเลย ถึงตอนนี้เจ้าอ่อนฟ้าแสงจึงได้คิดว่า อนิจจาตัวเราตายเสียแล้วเขาเผาเราแล้วพวกเขากลับไปแล้วไม่มีใครเหลืออยู่ เจ้าอ่อนฟ้าแสงผู้เป็นดวงวิญญาณรู้สึกหม่นหมอง เดินตามหลังพวกเขาไปจนกระทั่งถึงหอคำอันเป็นสถานที่ที่เคยพักพิงมาตั้งแต่เล็กจนเติบโต เขาเดินวนเวียนนั่งนั่งนอนนอนอยู่ด้วยความรู้สึกเงียบเหงา ไปพูดไปคุยกับใครก็ไม่มีใครเขาหันมามองมาพูดทักทายด้วย รุ่งเช้าวันที่8มีพิธีทำบุญใหญ่ที่ในหอคำเป็นบุญอุทิศมีพระสงฆ์มากมายหลายรูปมาฉันภัตตาหารจากนั้นก็มีพิธีแห่อัฐิไปบรรจุที่กู่เจ้าฟ้าณวัดจองหลงซึ่งเป็นวัดใหญ่ประจำเวียงเงิน เจ้าอ่อนฟ้าแสงก็เดินตามกระบวนไปด้วยดูเขาบรรจุอัฐิกระดูกของตนลงในกู่ที่ปั้นก่อด้วยอิฐอย่างสวยงามพร้อมกับจารึกชื่อกำกับไว้เป็นตัวอักษรว่า เจ้าอ่อนฟ้าแสง ชาตะ มรณะ เสร็จพิธีบรรจุอัฐิลงในกู่นั้นแล้วเจ้าฟ้าเจ้านางผู้เป็นบิดามารดาพร้อมด้วยหมู่ญาติทั้งปวงก็พากันเดินจากไปอีกไม่มีใครสักคนจะหันมามองมาชักชวนให้เจ้าอ่อนฟ้าแสงในร่างของดวงวิญญาณซึ่งยืนเหงาอยู่กลับคืนไปสู่หอคำด้วยเลย เจ้าอ่อนฟ้าแสงจึงตัดใจเดินออกมาตามลำพังตอนใกล้มืดค่ำไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูวัดจองหลงแต่ไม่รู้ว่าจะไปต่อทางไหนดี ทันใดนั้นก็พลันมีม้าสีดำตัวใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหยุดอยู่ต่อหน้ามันผงกหัวแกว่งหางท่าทางเป็นม้าเชื่องที่น่าประหลาดใจ เจ้าอ่อนฟ้าแสงจึงเกิดความคิดขึ้นมาในบัดดลว่า เราจะไปกับม้าตัวนี้ เราจะไปกับม้าตัวนี้ คิดแล้วก็รีบปีนขึ้นไปนั่งบนหลังม้าตัวนั้นม้าตัวนั้นก็ไม่ขัดขืนเมื่อนั่งได้ถนัดแล้วเอามือจับเชือกมั่นแล้ว ม้าดำประหลาดตัวนั้นก็กระโจนพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วว่องไวประดุจดังสายลมพัด วูบ วูบ ลิ่วลอยไปในความมืด ข้ามขุนเขาภูดอยอันเยือกเย็นไปไกลแสนไกลแต่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนไปที่ใดข้างบนฟ้าเห็นแต่ดาวระยิบระยับส่วนเบื้องล่างก็เห็นเป็นภูดอยป่าดงสลับซับซ้อน ม้าดำตัวนั้นพาเขาพุ่งต่ำลงมายังพื้นดินชายป่ามันหยุดยืนผงกหัวส่งเสียงร้องอยู่กับที่ไม่วิ่งไม่เดินทางอีกต่อไป เจ้าอ่อนฟ้าแสงรู้สึกพิศวงว่าตัวเองมาอยู่ที่ไหนเมืองไหนเพราะรอบๆตัวมีแต่หมู่แมกไม้ขึ้นแวดล้อมอยู่โดยทั่ว และ เป็นเวลากลางคืนเขาปีนลงจากหลังม้าเหลียวซ้ายแลขวาไปรอบๆขณะที่กำลังยืนงงอยู่นั้นพลันเจ้าม้าสีดำที่พาเขามามันก็ร้องขึ้นอีกแล้วกระโจนพุ่งหายลับไปในความมืด ปล่อยให้เขายืนคว้างอยู่กลางป่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ยืนอยู่นานจึงตัดสินใจก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย เราจะไปไหน เราจะไปไหนกันดีหนอนี่ เจ้าอ่อนฟ้าแสงรำพึงกับตัวเองแล้วก้าวเดินไป เดินไปท่ามกลางแนวป่าที่มืดมนในที่สุดก็ได้แลเห็นแสงตะเกียงดวงหนึ่งริบหรี่ริบหรี่อยู่แต่ไกล เห็นแล้วก็บังเกิดความดีใจว่าได้พบบ้านเรือนของผู้คนแล้ว เราจะไปที่บ้านหลังนั้น เราจะไปที่บ้านหลังนั้น เจ้าอ่อนฟ้าแสงคิดแล้วก้าวไปอย่างรีบเร่งจนกระทั่งถึงกระท่อมหลังหนึ่งในแนวป่าเบื้องหน้า ความรู้สึกขณะนั้นเหนื่อยอ่อนเป็นที่สุดแทบจะทรงตัวเดินต่อไปไม่ไหวอีก ไม่สูงค่าไม่สูงค่า มีใครอยู่บนบ้านเฮาหลงทางมาช่วยเฮาด้วย เขาส่งเสียงร้องถามขอความช่วยเหลือครู่ต่อมาเขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมือขวาถือตะเกียงเปิดประตูออกมาเหลียวมองหา เขาก้าวเดินเข้าไปหาเธอแต่ด้วยความรีบร้อนดีใจตื่นเต้นเขาเตะสะดุดล้มลงกับพื้นต่อหน้าเธออย่างแรง ทันทีที่คว่ำหน้าลงเขารู้สึกคล้ายว่าตัวหมุนติ้วติ้วสติสัมปชัญญะความรู้สึกทั้งมวลที่มีอยู่ได้ดับวูบลงไม่รู้สึกตัว อีกเลย กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกประมาณ9 เดือน ที่กระท่อมชายป่าเขตเวียงเจียงตองได้มีหญิงชาวดอยที่ยากจนคนหนึ่งให้กำเนิดลูกชายคนที่สองลูกคนแรกเป็นเด็กหญิงชื่อมนอายุ3 ขวบส่วนลูกชายที่เพิ่งเกิดใหม่ตั้งชื่อให้ว่าจายใจ จายใจครั้นคลอดออกมาก็เป็นเด็กขี้อ้อนร้องไห้เก่งร้องไห้แทบไม่หยุดเอาใจยาก พ่อแม่อุ้มก็จะกระเสือกกระสนดิ้นรนคล้ายจะพยายามหลบหลีกหนี พออายุ2 ขวบ3 ขวบพูดได้เดินได้ก็มีท่าทีที่ทำให้พ่อแม่ประหลาดใจคือมักจะร้องไห้แล้วพูดบอกว่า
จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน
อยู่เช่นนี้ไม่เว้นแต่ละวัน แม่ก็ปลอบโยนว่า
ใจใจ จะไปไหนลูกบ้านของลูกอยู่ที่นี่แล้ว ลูกจะกลับไปบ้านไหนล่ะลูกเอ๋ย
แต่ใจใจเด็กน้อยก็ร่ำร้องว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเฮือนเฮาไม่ใช่ที่นี่เฮือนเฮาอยู่ที่หอคำ
พ่อก็พูดว่า หอคำที่ไหนลูกหอคำที่ไหน บ้านของเฮาอยู่ที่นี่นะลูกนะ พ่อปลอบแล้วก็อุ้มลูกน้อยขึ้นมาโอบกอดไว้ในอ้อมแขนของตน แต่ลูกชายก็ยังคงร้องดิ้นรนกระเสือกกระสนจากอ้อมแขน ปากก็พูดสะอึกสะอื้นว่าจะไปหอคำจะไปหอคำอยู่เช่นนั้น จนพ่อรำคาญต้องปล่อยให้ลงจากอ้อมแขน ตอน3 ขวบยังพูดยังบอกอะไรไม่ได้ชัดเจนนักเพียงแต่บอกว่าจะไปหอคำจะกลับบ้านที่หอคำพ่อแม่ปู่ย่าตายายซึ่งล้วนเป็นชาวป่าชาวดอยก็ฉงนใจที่ลูกน้อยหลานน้อยของตนพูดบอกในสิ่งที่ฟังแล้วไม่เข้าใจเลย ครั้นต่อมาประมาณ3 ขวบครึ่งเด็กน้อยใจใจก็ยิ่งมีอาการร่ำร้องจะกลับไปยังหอคำมากขึ้นมากขึ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซึ่งเป็นปู่ย่าตายายก็พากันฉงนใจและคิดได้ว่า เอ๋รู้เด็กน้อยลูกอ่อนคนนี้มันจะเกิดมาแล้วยังจำชาติเก่าได้อย่างนี้ไม่ดีมันเป็นลูกผีไม่ใช่ลูกคน ความเชื่อของคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านบนดอยแห่งนั้นเชื่อกันว่า หากเด็กเกิดมาแล้วยังจำชาติได้จะเป็นกาลกินีไม่เป็นสิริมงคลจะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้พ่อแม่และหมู่ญาติจะต้องรีบหาวิธีแก้ทำให้เด็กลืมชาติเก่าก่อนของตัวเองให้จงได้เมื่อปรึกษากันแล้วก็ให้หมอมนมาทำพิธีบวงสรวงสู่ขวัญขับไล่สิ่งเลวร้ายที่ติดตามมาตอนเกิดให้หมดไปแล้วจับเด็กนั้นหมุนไปหมุนมาโยนไปโยนมาร่อนไปร่อนมาหลายครั้งหลายหนเป็นสิบเป็นร้อยหนจนเด็กน้อยเวียนหัวคลื่นเหียนอาเจียนอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้เด็กลืมความทรงจำแต่อดีตที่ผ่านมาการทำวิธีทรมานให้ลืมชาตินั้นทำอยู่หลายครั้งหลายคราหากยังพูดถึงหอคำอยู่พ่อแม่ได้ยินก็จะพากันดุหรือบางครั้งก็ขู่ว่าจะเฆี่ยนตี การกระทำเช่นนั้นทำให้เด็กน้อยใจใจซึ่งค่อยๆรู้ความแล้วบังเกิดความกลัวเกรงไม่กล้าเอ่ยถึงหอคำและไม่กล้าร้องรบกวนว่าจะกลับไปหาหอคำแห่งนั้นอีก แม่เคยพูดถามว่า ใจใจลูกแม่หอคำที่ลูกอยากไปนั้นอยู่ที่ไหนลูกมันอยู่บ้านไหนเมืองไหน แต่เด็กน้อยจ่ายใจก็พูดตอบไม่ได้บอกไม่ได้ได้แต่พูดว่า หอคำหอคำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง5 ขวบอยู่มาวันหนึ่งขณะที่เดินเล่นอยู่กับพี่สาวอายุ8 ขวบที่ชื่อมน จู่ๆจ่ายใจก็นึกขึ้นมาได้พูดบอกพี่สาวของตัวเองว่า
พี่มนพี่มน น้องจะกลับบ้านของน้องที่หอคำเวียงเงิน
แล้วร้องไห้ขอให้พี่พาไปส่งหอคำเวียงเงิน พี่สาวก็จูงแขนน้องชายมาหาแม่พูดบอกว่า
แม่จ๋า น้องร้องไห้จะให้หนูพากลับไปหอคำอีกแล้วไม่ให้ไปก็ร้องไห้ร้องไม่หยุดเลยจ้ะแม่
แม่ได้ยินก็ตกใจพูดถามว่า
ลูกเอ๋ยลูกแม่หอคำเวียงเงินอยู่ที่ไหนลูกแม่เป็นชาวป่าชาวดอยมาตั้งแต่เล็กจนโตอายุ30แล้วยังไม่เคยได้ยินชื่อหอคำเวียงเงินเลยลูกเอ๋ย
พ่อกลับออกมาจากป่าในตอนเย็นใกล้มืดค่ำหลังจากทำไร่ทั้งวันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและหิวโหย ครั้นกลับมาบ้านเจอลูกชายคนเล็กร้องไห้กวนโยเยว่าจะกลับไปบ้านเก่าหอคำเวียงเงินก็รำคาญใจตะคอกใส่ว่า ไอ้ลูกนอกคอกเป็นลูกพ่อลูกแม่อยู่ดีๆไม่ชอบอุตส่าห์อุ้มชูมาตั้งแต่แบเบาะป้อนข้าวป้อนน้ำมาจน5 ขวบยังไม่สำนึกบุญคุณแกเห็นพ่อแม่ยากจนนักหรือไงวะ จึงรังเกียจเดียดฉันไม่อยากจะอยู่ด้วยพร่ำเพ้อแต่จะกลับบ้านเก่าเมืองเก่าของแกหอคำหอเคิมเวียงเงินที่ไหนข้าไม่เคยได้ยินข้าไม่เคยรู้จักดีละหากไม่อยากอยู่กับข้าไม่อยากเป็นลูกข้าข้าก็ไม่อยากเลี้ยงแกเช่นเดียวกันแกอยากกลับไปหอคำเวียงเงินนักใช่ไหมไปเลยข้าจะให้แกไปในคืนนี้ไปไปเลยแล้วอย่ากลับมาไอ้ลูกผีหอคำ พ่อโกรธจัดฉุดกระชากร่างของลูกน้อยระลึกชาติของตนออกจากบ้านด้วยอาการคุ้มคลั่งราวกับเสียสติแม่เห็นเช่นนั้นก็ถลาเข้ามาขวางพูดห้ามว่า
พี่อย่าจะดึงลูกไปไหน
ลูกสาวก็ร้องไห้ลั่นห้ามพ่อเช่นกันว่า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าปล่อยน้องปล่อยน้อง
แต่พ่อก็ตวาดกระทืบบ้านโครมโครมราวกับถูกผีเข้าพูดลั่นว่า อย่ามายุ่งข้าจะเอาลูกผีหอคำไปปล่อยคืนกลับบ้านของมันมันอยากไปไหนก็ให้มันไปที่นั่นอย่ามาขวางข้า แล้วพ่อก็อุ้มร่างของลูกน้อยจ่ายใจวิ่งออกจากเรือนเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว พ่อวิ่ง วิ่งวิ่งเข้าไปในป่าลึกที่มืดมนด้วยความโกรธสุดขีด ข้าเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กๆแต่แกคิดว่าข้าไม่ใช่พ่อของแก แกก็จงไปเถอะไม่ต้องมาอยู่กับข้าไปเลยไอ้ลูกผีหอคำ แล้วพ่อก็วางร่างที่สั่นเทาด้วยความตกใจของจ่ายใจไว้บนก้อนหินก้อนหนึ่งในป่ามืดจากนั้นพ่อก็กลับหันหลังวิ่งหนีไปทันทีจากสถานที่แห่งนั้น ปล่อยให้จ่ายใจอายุ5 ขวบอยู่ตามลำพังบนโขดหินกลางดง โอ้อนิจจา อนิจจาเอ๋ย เด็กน้อยผู้มีกรรมหวาดกลัวตกใจจนพูดและร้องไม่ออกได้แต่นั่งตะลึงตัวสั่นเทาสั่นเทิมอยู่ตามลำพังเดียวดายในป่าที่มืดมนอ้างว้างวัง เวง